Perfectionist Mindset คือคนอื่นเป็นได้ คนอื่นดีกว่าเราได้ ทำไมเราไม่เป็นแบบนั้น พอเราใช้ชีวิตที่มัน perfect เองไม่ได้ พยายามเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่เก่งเท่าคนอื่น ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไม่ต้องไปสนใจมากนะครับ อยากมีชีวิตที่มีความสุขต้องรู้จักพอว่าเท่านี้ฉันมีความสุขได้แล้วเนาะ เมื่อคืนผมกำลังจะเข้านอนครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คืออยากเช็คโทรศัพท์สักหน่อยหนึ่งจะดูว่ามีอะไรบ้างไหมนะ หลายๆคนเป็นเหมือนผมไหมครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ 3 นาทีไง มันกลายเป็น 1 ชั่วโมงหรือ 3 ชั่วโมงก็ได้นะครับผม แล้วเคยสงสัยไหมว่าที่เราเป็นแบบนั้นน่ะเราเปิดมือถือแล้วเราไม่ยอมปิดโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นเพราะกลไกทางจิตวิทยาอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาไขกุญแจ 3 สิ่งในสมองที่ทำให้คนหยุดเล่นโซเชียลไม่ได้กันครับ ถอดบทเรียนตรงนี้เพื่อรู้ว่าเราจะนำไปใช้กับการตลาดอย่างมีจิตสำนึกกันอย่างไรบ้างครับ อยากได้กรณีศึกษาดีๆ หรือคอนเทนต์ประมาณนี้อย่าลืมกด Subscribe กับช่องดัดจริต Better Way Forward ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยนะ ข้อมูลตัวนี้เป็นผลการศึกษามาจากคุณ
I'm Anne-Laure Le Cunff.
ที่มองมุมมองทางการตลาดมาผสมกับพฤติกรรมของมนุษย์ฮะว่าที่เรามีพฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้เล่นโซเชียลมีเดียไม่หยุดเนี่ยมันมีเหตุผลอะไร support บ้างในเชิงของสมองของเราพฤติกรรม อะไรที่กระตุ้นให้เกิดแบบนั้น ซึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมาจาก 3 กลไกหลักที่ทำให้เราติดโซเชียลมีเดียแบบไม่รู้ตัวครับ 3 กลไกที่ว่านั้นเรียกรวมๆว่าสมองล้น หรือสิ่งที่เรียกว่า brain overload ครับสภาวะ brain overload หรือโหยความง่าย โหยรางวัลด่วนเนี่ยมันมีทั้งหมด 3 องค์ประกอบด้วยกันครับ มาไล่ดูดีกว่าว่าที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันมีครบทั้ง 3 องค์ประกอบไหม อันที่ 1 คือการที่จะเกิดสมองล้นหรือ info overload ได้เนี่ยเนาะมันจะต้องเกิดสิ่งที่เรียกว่า dopamine loop ครับ คือ loop แห่งความพอใจ โดพามีนมันจะเกิดขึ้นเวลาที่เราเปิดโพสต์ในโซเชียลมีเดียแล้วเราได้เห็นอะไรที่เราอยากเห็นใช่ไหมเอาง่ายๆเลยคือนะผมเป็นคนชอบรถอย่างเงี้ยเปิดมาเห็นรถคันสวยๆ มีเรื่องราวที่น่าสนใจ มันก็ทำให้เราเกิดโดพามีนเกิดขึ้น แล้วมันก็มีโพสต์ใหม่ๆ ที่ทำให้เราเกิดโดพามีนแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เราฟินฮะและยิ่งทุกวันนี้มันเป็น short video ใช่ไหมเจอคลิปตลกเงี้ยตอนนี้เครียดๆอยู่อะมันก็เกิดโดพามีนซ้ำฟับฟับฟับเหมือนโดพามีนตีหน้าบ่อยๆอ่ะเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า dopamine loop ที่โซเชียลมีเดียทำให้เกิดขึ้นนะ อันนี้เอาจริงนะพูดกันแบบไม่เกรงอกเกรงใจ ผมว่าเดี๋ยวนี้การหาดูในโซเชียลมีเดียเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ก็เป็น dopamine loop ของผู้ชายแบบเราอ่ะเขารู้ว่าตรงนี้เราชอบอัลกอริทึมก็เลือกมาให้เราดู ถ้าทำให้คุณรู้สึกว่าผมดูหื่นเกินไปก็ขออภัยด้วยเลยกันนะครับ นั่นคืออันที่ 1 dopamine loop ครับ อันที่ 2 คือ พอเราเข้าไปเห็นตัวอย่างเยอะๆแล้วปุ๊บอะมันจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราไม่เป็นแบบนั้นนะ มันก็จะเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า Perfectionist Mindset คือคนอื่นเป็นได้ คนอื่นดีกว่าเราได้ ทำไมเราไม่เป็นแบบนั้น เราต้องดี ต้องเป๊ะ ต้องปังสิ ถึงจะใช่ในโลกของโซเชียลมีเดียครับ อาการนี้มันจะเกิดจากการที่เราอะทำอะไรไปแล้วปุ๊บ แล้วรู้สึกว่ามีคนทำได้ดีกว่า เราเลยไม่พอใจ เราเลยเล่นไปเรื่อยๆ เพื่อค้นหาแรงบันดาลใจหรือวิธีการในการทำให้เราอะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ วนในโซเชียลมีเดียไปอีกแหละ เอาจริงนี่ดูไปก็ไบโพล่าอยู่เหมือนกันนะ เมื่อกี้ฟินใช่ปะแต่พอฟินเสร็จปุ๊บเจอคอนเทนต์ที่รู้สึกมาท้าทาย มันกลับกลายเป็นทำให้เราเกิดด้านตรงกันข้ามเลยครับ จากขึ้น เป็นดิ่งลงมาเลย เหมือนเห็นแฟชั่นใช่ไหมที่คนนี้เขาใส่คนนั้นเขาใส่กันเรายังไม่มีหรือแต่งตัวให้สวยแบบนี้ไม่ได้เลย เราก็อยากจะไปซื้ออะไรที่มันแบบทำให้เราเป็นแบบนั้นใช่ป่ะศัลยกรรมตอนนี้ฮิตเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยจมูกเราก็ดีนะเอ๊ะแต่มันดีได้กว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็กระตุ้นให้เกิดการอยากไปบริโภค เพื่อทำให้ชีวิตตัวเองดูเป๊ะดูปังได้มากยิ่งขึ้น นั่นคือกลไกที่ Social Media ทำให้เราเป็น perfectionist กันโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง มาถึงอันที่ 3 ครับ มันเหมือนเป็นภาคต่อของเมื่อกี้ก็คือ พอเราใช้ชีวิตที่มัน perfect เองไม่ได้พยายามเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่เก่งเท่าคนอื่น ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไม่ต้องไปสนใจมากนะครับ อยากมีชีวิตที่มีความสุขต้องรู้จักพอว่าเท่านี้ฉันมีความสุขได้แล้วเนาะแต่ถ้าเรายังคิดในสภาวะอย่างนั้นไม่ได้อะมันจะทำให้เราเกิดสิ่งที่เรียกว่า escapist thinking หรือหนีชีวิตจริงมาเสพชีวิตคนอื่นดีกว่า คือแบบโอเค เราเป็นแบบนั้นไม่ได้ งั้นเรามาดูคนอื่นเขาทำตัวหรูหราเวอร์วังหรือร่ำรวยกันไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่าคอนเทนต์ใน Social Media มันก็จะทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าได้เห็นโลกที่เราไม่เคยเห็น สังเกตไหมว่าสมัยก่อนสถานที่ท่องเที่ยวเราอยากหาข้อมูลเนี่ยต้องไปดูในหนังสือในอะไร เดี๋ยวนี้มันมากระแทกใส่หน้าเราผ่านทุก Social Media เลย ก็ทำให้เรารู้สึก escape ไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเหนื่อยจากสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นี่แหละ การหันมาเสพมันเลยเป็นทางออกที่ทำได้ง่ายๆ ต้นทุนต่ำนั่นแหละเลยทำให้เราไม่ต้องสนใจอะไรเลย เราแค่ดูไม่ต้องใช้พลังสมองมาก ก็สามารถเคลิบเคลิ้ม เคลิบเคลิ้มสิ ไม่ต้องใช้พลังสมองมากก็เคลิบเคลิ้มมันเลยทำให้เรายิ่งดูยิ่งดูยิ่งดูเพราะรู้สึกว่าต้นทุนมันไม่มาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันฟิน และย้อนกลับไปอีกทีก็คือ ถ้าเราเจอคอนเทนต์ที่เราอยากดู มันก็เกิดเป็นโดพามีน loop ได้ นั่นแหละเลยทำให้เราอะเข้าสู่ loop ที่ 3 ก็คือ escapist thinking ติด Social Media งอมแงมนั่นเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้รู้สึกไหมครับว่าไถแล้วมันทำให้เรารู้สึกดี แต่ไม่รู้สึกเติมเต็มสักทีนั่นแหละปัญหาของ Social Media ครับ ซึ่ง 3 สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้มาโดยบังเอิญนะครับ ทุกอย่างเกิดจากการออกแบบอยู่แล้ว ในศาสตร์ที่เราเรียกกันว่าการทำ user experience นั่นแหละ หลายๆคนที่ยังไม่รู้จักมันคืออะไรเนาะมันก็คือพยายามที่จะไปดูรายละเอียดทุกส่วนเลยว่าเฮ้ยตั้งแต่เราเปิดแอปนั่งไถไป มันมีตรงไหนไหมที่ทำให้เรารู้สึกติดรู้สึกอยากใช้มันได้มากกว่านี้ เพราะว่า KPI หลักของแอปต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือเวลาของคุณนั่นแหละถูกไหมครับมันก็เลยต้องทำไงก็ได้ออกแบบให้ user experience ดีเพลิน และไม่เพลินจนเกินไปจนคุณไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้ ติดงอมแงม มันมีตัวอย่างการออกแบบตรงไหนบ้างล่ะ ที่ทำให้เราเพลินจนหยุดไม่ได้ ยกตัวอย่างมาให้ดูสัก 3-4 อันแล้วกันครับ อันแรกก็คือแต่ก่อนน่ะฟังก์ชันวิดีโอเราต้องกดปุ่ม play ใช่ไหมซึ่งมันเหนื่อยนะ มันก็เลยใส่ฟังก์ชันที่ชื่อ auto play เข้าไปไงทำให้เราดูวิดีโอได้แบบต่อจะไม่รู้สึกอยากดูวันนี้จากหน้าปกก็ได้ แต่พอ auto play ปุ๊บกลายเป็นติดงอมแงมเลย ผมยังนึกถึงวันที่เล่น TikTok ครั้งแรกได้อยู่เลยคือ ผมดันไปเปิดในห้องน้ำตอนเข้าส้วมครับซัดไป 2 ชั่วโมงเพราะ auto play นี่แหละนี่คืออันนึงเนาะอีกอันนึงที่แต่ก่อนก็ไม่เป็นเนาะ Facebook แต่ก่อนอะพอไถฟีดไปสักระยะหนึ่งมันก็จะหยุดใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้ฟังก์ชันที่เป็น key หลักทำให้ Facebook คนติดงอมแงมและใช้เวลานานถึงเดือนละ 16 ชั่วโมงเลยนะก็คือ Infinite Scroll ครับ เลื่อนเท่าไหร่ก็ไม่มีวันจบเนี่ยแหละ ตอนนี้โซเชียลมีเดียไหนก็แล้วแต่ต้องเลียนแบบการออกแบบตัวนี้เลยของ Facebook เพราะคุณเก็บคนดูไว้ได้นาน อีกอันนึง พอดูดูไปสักระยะเริ่มอ่อนแรง ต้องหาอะไรมาหยอดให้ระหว่างทาง ฟังก์ชันนี้เรียกว่า Notification ครับ Notification คือเป็นตัวที่จะมากวนสมองตอนอ่อนแรง นึกภาพเหมือนเราไปวิ่งมาราธอนแล้วระหว่างทางมีคนมาแจกกล้วยให้เรากินแจกน้ำให้เราดื่มอ่ะมันเป็นแบบนั้นเลยก็คือเฮ้ยจะหมดจะหมดแล้วแล้วเฮ้อลุกขึ้นมา เพราะสิ่งที่โผล่มาใน notification นั้น มันมีลุ้นว่าจะเป็นอะไรที่เราอยากดู เอ๊ะ มีคนมากดไลค์เราเพิ่มไหม หรือโพสต์เรามันไวรัลขึ้นมาแล้ว นั่นแหละเกิดจากการที่มันให้ความหวังเราว่าจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตมากกว่าเดิมครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่อยากจะให้เห็นภาพเลยก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า streak หรือว่าการบอกว่าเราอยู่ในโซเชียลมีเดียนี้มานานแค่ไหน มันรู้สึกเฉลิมฉลองครับทั้งจริงๆ เราไม่ได้อะไรกับชีวิตขึ้นมามากมายเลย อยู่ๆ มันก็จะบอกว่าคุณเป็นเพื่อนกับคนนี้มาได้ 5 ปีแล้วนะ สักพักหนึ่งบอกว่าเราอยู่ในโซเชียลมีเดียนี้มาได้ 8 ปีแล้วนะ อีกสักพักหนึ่งบอกว่ายอดวิวของเราได้ครบถึง 1 ล้านวิวแล้วนะ จากที่เราลงทุนลงแรงโพสอะไรลงไปอ่ะ ถึงแม้เขาจะไม่ได้แจกเงิน แต่เขาได้ใจจากเราไปเต็มๆเลย เพราะรู้สึกว่าหุยสำเร็จแล้วที่ฉันอุตส่าห์ใช้เวลาในโซเชียลมีเดียย้อนกลับไปก็คือมันทำให้เราเกิด dopamine loop อีกทีนั่นเองนะครับ มีอะไรอีกอะ reaction story expire เหล่านี้ก็คือ story มันมีอายุจำกัดใช่ไหมทำให้เรารู้สึกกลัวพลาด และนั่นน่ะทำให้เราต้องกลับมาเปิดแอปทุกวันไง กลัวว่าจะพลาดโพสต์ story ต่างๆ ที่มีคนส่งมาให้ ทั้งหมดทั้งมวลย้ำอีกทีครับ เขาไม่ได้ทำฟังก์ชันเหล่านี้มาเพื่อให้เราเพลิดเพลิน แต่มันไม่ได้บังเอิญที่คุณติดโซเชียลมีเดียเพราะมันเกิดจากการออกแบบ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลน่ะผมอยากตั้งคำถามนะว่ามันทำให้เราได้ engagement มีความสุข หรือมันทำให้เราหยุดที่จะใช้โซเชียลมีเดียเหล่านั้นไม่ได้นะ ถึงตรงนี้น่าจะพอเห็นกันแล้วเนาะว่าเหตุผลในเชิงจิตใจของเรากลไกการทำงานของสมอง มันเล่นกับโซเชียลมีเดียที่เขาออกแบบมาให้เราติดอย่างดีได้ยังไงบ้างนะครับผมบางคนน่าจะรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแล้วใช่ไหมอยากจะเลิกติดโซเชียลมีเดียแล้วใช่ไหมซึ่งผมบอกตัวก่อนว่าผมไม่ได้เล่น Facebook มาแล้วรวมๆกันเกือบ 5 ปีนะ แต่ไม่ได้เลิกขาดขนาดนั้นก็ยังโพสต์อยู่ แต่ว่าไม่ได้ติดในลักษณะที่เปิดดูบ่อยๆ ทั้งวี่ทั้งวันครับ ถ้าอยากจะทำแบบนั้นเนี่ยผมเองอยากจะเอาสิ่งที่คุณ
Anne-Laure Leganff.
แนะเป็นวิธีการจากการศึกษาของเขามาว่า เราลองใช้วิธีการค่อยๆ เปลี่ยนพฤติกรรมจากการใช้ experimental mindset หรือใช้ชีวิตเหมือนการทดลองดูก็ได้นะ การทำแบบนี้มันจะเป็นการไม่ต้องกดดันตัวเองให้หักดิบเลิกเล่นไปซะทีเดียวครับ เพราะการที่ใจเราติดโดพามีนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ๆถอนได้ มันหักดิบมันจะรู้สึกทรมาน แล้วทำไมเราไม่ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการให้ข้อตกลงเล็กๆ เพื่อให้เราค่อยๆถอยออกจากมันไปทีละนิดทีละหน่อยก็น่าจะดีนะครับ วิธีการของ experimental mindset เนี่ยก็คือ ลองไม่ไถโซเชียลมีเดียหลังตื่นนอนสัก 30 นาที เน้นสักหนึ่งเรื่องที่เรากะว่าจะไม่ทำเพื่อทำให้เราใช้โซเชียลมีเดียน้อยลงก็ได้นะ เป็นพฤติกรรมหลักที่ทำให้เราเริ่มใช้โซเชียลในแต่ละวัน อันนี้ผมคิดว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลย ดูไม่หนักหนาเกินไปใช่ไหมแล้วเนี้ยมันไม่ได้บอกให้เราเลิกนะ แต่มันบอกให้เราลองเล่นแบบมีสติ โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นของวัน ถ้าเราเริ่มด้วยโซเชียลมีเดียใจมันจะคำนึงหาไปทั้งวันเลยครับ แต่ถ้าเราลองเริ่มจากอะไรเล็กๆน้อยๆที่แค่ว่าวันนี้เราจะ take challenge อะไรสักอย่างที่ทำให้เล่นโซเชียลมีเดียน้อยลงได้บ้าง ประกอบกับพวกฟังก์ชันที่อยู่ในโทรศัพท์ที่มันเริ่ม track ได้แล้วว่าเราใช้เวลากับโซเชียลในแต่ละวันนะมากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไร มันก็จะเป็นรางวัลที่ทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วอะแทนที่เราจะเก็บ streak ในการใช้งานโซเชียลมีเดียให้มากขึ้น เรามาเก็บ streak ในการที่เราใช้โซเชียลมีเดียน้อยลง ก็อาจจะเป็นไอเดียที่ดีก็ได้นะครับ และนี่คือ 3 กลไกที่โซเชียลมีเดียออกแบบไว้ให้เราติดกับ อยากให้ทุกคนรู้ไม่ใช่เพื่อต่อต้านโซเชียลมีเดียนะครับ ผมก็ขาดไม่ได้ แต่ให้รู้ไว้เพื่อจะได้รู้เท่าทัน ปรับตัวได้ไว และเข้าใจกลไกทางการตลาดทั้งเอาไปปรับกับตัวเองว่า เอ๊ะหรือเราจะถอยสักหน่อยไหม และเวลาเราไปใช้กับผู้บริโภคจะทำยังไงให้เขาอะรู้สึกโอเค ใช้เท่าไหร่ให้พอดี ย้ำอีกทีการตลาดแบบมีความรับผิดชอบ เราต้องมีความรู้เป็นฐานตั้งต้นครับ และนำเอาความรู้เหล่านั้นไปใช้อย่างมีจิตสำนึก ถึงจะเป็นการตลาดที่เป็น responsible marketing ได้ครับ ฟังแล้วตรงไหนมีคำถาม หรืออยากให้เพิ่มเติมหัวข้ออะไร อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ เพราะว่าเราเอาคอมเมนต์เหล่านั้นแหละที่ทุกคนพิมพ์มา เอามาทำเป็นไอเดียทำคลิปต่อทำคอนเทนต์หรืออะไรที่เราไม่รู้หรือเข้าใจผิดจะได้มาทำคลิปแก้เป็นความรู้ให้กับทุกคนเพิ่มเติมกันไปนะครับผมกับช่องนี้ครับดัดจริต Better Way Forward ครับ